สวัสดีครับสำหรับวันนี้นะครับจะมาสอนวิธีการสร้าง Liquidity Pool นะครับในคู่เหรียญ BBCC/USDT นะครับที่เราจะสามารถเป็น เจ้าของ pool ร่วมกันเลยนะครับถึงแม้เราจะสร้างกันคนละที่นะครับต่างคนต่างสร้างนะครับแต่เขาจะนับเป็น contract เดียวกันนะครับก็จะรวมไปอยู่ใน 100% ของ Liquidity Pool ของเหรียญ BBCC Token ในคู่เหรียญนี้นั่นเองนะครับคราวนี้ เราจะเข้าถึง pool ได้เนี่ยนะครับเราจะต้องมี สินทรัพย์นะครับทั้งเหรียญ BBCC Token นะครับแล้วก็ USDT นะครับซึ่งเราจะต้องไปที่กระเป๋า Trust Wallet นะครับ เดี๋ยวผมพาทุกท่านไปดูก่อนนะครับ ในกระเป๋า Trust Wallet นะครับสิ่งที่เราต้องเตรียมก็คือเหรียญ USDT นะครับ Binance Smart Chain BEP20 นะครับแล้วก็ค่าธรรมเนียมนะครับเหรียญ BNB นะครับ เสร็จแล้วก็ต้องมีเหรียญนี้นะครับ BBCC Token นะครับ หลังจากที่เรามี ทุกอย่างครบทั้ง 3 เหรียญนี้แล้วนะครับเราก็เข้ากระเป๋า Trust Wallet นะครับโลโก้ตรงนี้นะครับแบบนี้นะ คลิกเข้าไปนะครับ แล้วสังเกตนะครับด้านล่างจะมีคำว่า browse นะครับถ้าเป็น Android เนี่ยก็จะเป็น DApp นะครับก็คลิกตรงนี้เลยนะครับ นับจากขวามือก็ได้นะครับอันที่2นะครับ browse นะครับคลิกไปปุ๊บ ตรงสีดำๆผมอยู่เห็นไหมครับพอคลิกมาเสร็จถ้าเรายังไม่เคยเข้านะครับให้เราพิมพ์ตรงนี้นะครับ Pancake Swap นะครับ แล้วมันก็จะพาไป Search นะครับเจอ Pancake เราก็เลือกเลยนะครับ Pancake Swap อันแรกนะครับของผมเคยเข้าแล้วนะครับก็คลิกตรงนี้เลยนะครับในการเข้าครั้งต่อไปเนี่ยเราคลิกตรง History ได้เลยนะครับไม่ต้องไป search ใหม่นะครับ หลังจากที่เราใส่นะครับ Pancake Swap นะครับ เรียบร้อยเรามาที่หน้านี้เสร็จใช่ไหมครับให้เราคลิกตรงคำว่า liquidity เห็นไหมครับจะมีคำว่า liquidity เราคลิกไปนะครับ เสร็จนะครับให้ท่านสังเกตตรงนี้นะครับ ในการเชื่อมโยงกระเป๋านะครับหลายท่านนะครับ ยังไม่เคยเชื่อมโยงใช่ไหมครับวิธีการเนี่ยไม่ยากนะครับให้เราคลิกตรงหัวมุมขวานะครับแต่ผมเชื่อมโยงให้ดูเมื่อสักครู่มันเชื่อมโยงอัตโนมัติไปแล้วนะครับผมกด disconnect ก่อนนะครับอันนี้ถ้าเรายังไม่ได้เชื่อมโยงเนี่ยนะครับ ให้สังเกตหัวมุมขวานะครับมันจะขึ้นคำว่า connect เห็นไหมครับถ้าเป็นแบบนี้เรายังไม่ได้เชื่อมต่อกระเป๋าให้เราคลิกตรงนี้ครับ connect 1 ครั้ง จากนั้นนะครับให้เราคลิกคำว่า Trust Wallet นะครับ จิ้มไปนะครับ ถ้าในการเชื่อมครั้งแรกเขาจะให้ดูว่า ถามว่าเชนอะไรนะครับมันจะเป็น Ethereum ใช่ไหมครับให้เราติ๊กเลือกนะครับเป็น BNB Smart Chain นะครับตรงนี้สำคัญนะครับให้ถูกเชนด้วยนะครับสัญลักษณ์ BNB Smart Chain ขึ้นแล้วเห็นไหมครับถ้าแบบนี้ก็แสดงว่าถูกต้องแล้วนะครับเรา connect กระเป๋าเรียบร้อยนะครับถูกเชนแล้วต่อไปนะครับ ให้เรามาคลิกตรงนี้ครับคำว่า add liquidity นะครับ จากนั้น รอสักครู่หนึ่งนะครับ ในส่วนของ V3 เนี่ยนะครับยังไม่เสถียรนะครับในเรื่องของ เรื่องค่าธรรมเนียม ของเหรียญเรานะครับ เราจึงนะครับใช้ V2 ไปก่อนนะครับ วิธีการนะครับเปลี่ยนเป็น V2 เนี่ยให้เราคลิกตรงคำว่า more นะครับ จากนั้นนะครับ เห็นคำว่า add V2 ไหมครับ add V2 liquidity คลิกตรงนั้นเลยนะครับ พอเราคลิกเสร็จนะครับ ตรงนี้ให้เราเปลี่ยนนะครับเป็น BBCC นะครับที่เรา add มาแล้ว แต่ถ้าเกิดเรายังไม่ได้ add เนี่ยให้ท่านไปที่ Chrome นะครับ แล้วก็พิมพ์ CoinMarketCap นะครับ พิมพ์หน้าแรกก็ได้ครับของ Google ว่า BBCC Token นะครับ แล้วก็เลือก CoinMarketCap นะครับ เดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับ จากนั้นนะครับรอสักครู่นึง เสร็จแล้วนะครับ พอมาหน้านี้เสร็จนะครับ ให้เลื่อนมาเจออันนี้นะครับ CoinMarketCap BBCC/USDT นะครับ Real Time คลิกเลยนะครับ จากนั้นนะครับ รอให้โหลดเสร็จนะครับ แล้วเราเลื่อน นะครับ มาด้านล่าง จะเห็น Contract นะครับของ BBCC Token นะครับ คือลงท้ายด้วย 3199 นะครับ เราก็กด Copy มานะครับ เดี๋ยวรอให้มันโหลดเสร็จก่อน พอโหลดเสร็จแล้วจะมีสัญลักษณ์ Copy เห็นไหมครับ เป็นกระดาษ 2 แผ่นนะครับ คลิกไปเลยนะครับ พอดีมือไปโดนนะครับ เอาใหม่ ตรงกระดาษ 2 แผ่นนะครับ นิ้วจิ้มไปเลยปุ๊บนะครับ มันจะขึ้นคำว่า Copy เห็นไหมครับพอขึ้นเสร็จปุ๊บ เราไปที่ PancakeSwap ของเรานะครับ เอา Contract วางลงไปนะครับ ตรงช่องนี้กดวางนะครับ เสร็จแล้วก็จะขึ้นอัตโนมัติ แล้วก็จิ้มไปเลยเห็นไหมครับ ในกรณีที่เรายังไม่เคย เพิ่มเหรียญเข้าไป ยังไม่เคย Import เหรียญเข้าไปนะครับ เราต้อง Import เหรียญเข้าไปก่อนนะครับ วิธีการก็เอา Contract มาเสร็จก็กด Import นะครับ แล้วก็กด Import จนกว่าจะสำเร็จนะครับ พอสำเร็จเสร็จก็ทำตามขั้นตอนต่อไปได้เลยนะครับ จากนั้นตรงนี้นะครับให้เราเลือกเป็น USDT นะครับ จิ้มไปนะครับ มันจะมีอยู่แล้ว นะครับ จากนั้น เราจะ ใส่เท่าไหร่นะครับมัน ตอนนี้มันกลายเป็น V3 นะครับ เดี๋ยวเรากลับไป V2 นะครับ นี่นะครับ เราจะ ใส่เท่าไหร่นะครับสมมุติว่าผมจะ add อยู่ที่ 100 BBCC แล้วกัน add pool ครั้งนี้นะครับ เราจะต้องมีเหรียญนะครับทั้ง USDT และ BBCC Token ให้เพียงพอนะครับ สังเกตว่าผมมีเพียงพอใช่ไหมครับ มันก็จะขึ้นให้เรา enable BBCC นะครับ เราก็กดเลยหนึ่งครั้ง ระบบนะครับก็จะทำการทดสอบนะครับ การหัก ค่าธรรมเนียมเพียงเล็กน้อยนะครับ เพื่อทดสอบโทเค็นนะครับ แล้วก็รอนะครับ พอทดสอบเสร็จจะขึ้นคำว่า add แล้วนะครับ ให้เราคลิก add นะครับ ก็เป็นการ เพิ่มลงไปใน pool นะครับ กด confirm นะครับ กด confirm อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็เสียค่าธรรมเนียมประมาณ 6 บาทกว่านะครับ แล้วก็รวม ในส่วนของ ทดสอบระบบอีกนิดหน่อยนะครับ ก็รวมแล้วค่าธรรมเนียมอยู่ที่ไม่เกิน 10 บาทนะครับกด close นะครับ แล้วก็รอ สักครู่เดียวนะครับ โอเค ตอนนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ พอเราอยากดู pool ของเราใช่ไหมครับ ไม่ยากเลยนะครับ เรากดลูกศรย้อนกลับนะครับ ถ้าเรามีการเชื่อมโยงกระเป๋าแล้วนะครับ เรามาที่ liquidity pool นะครับ ตรงนี้ มันจะขึ้น pool ของเราเลยนะครับ เราจิ้มเข้าไปดูนะครับ เห็นไหมครับ ก็จะพบ BBCC token แล้วก็ USDT นะครับ ซึ่ง ค่า APR เนี่ย ตอนนี้อยู่ที่ 17.90% นะครับ เป็น APY ที่สูงมากๆนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่อยากได้ค่า APY ตรงเนี้ยนะครับ เหมือนเราฝากเงินในแบงก์นะครับ แล้วเราได้ดอกเบี้ยนะครับ ที่นี่ เป็นดอกเบี้ยที่เพิ่มขึ้นตามอัตราการแลกเปลี่ยน ยิ่งมีการแลกเปลี่ยนเยอะ ท่านยิ่งได้เยอะนะครับ เราเรียกว่า annual percentage rate นะครับ ยิ่งมีคนแลกเปลี่ยนซื้อขายกันมากเท่าไหร่นะครับ เรายิ่งได้ส่วนแบ่งมาก เพราะเราเป็นผู้ให้สภาพคล่องนะครับ เราเอา BBCC token และ USDT มาให้สภาพคล่องให้ทุกคนได้เอามาหมุนเวียนนะครับ เราจึงได้ค่าธรรมเนียมเป็นผลตอบแทนนั่นเองนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับคนที่มีเหรียญ BBCC token และอยากจะให้เหรียญนี้ทำเงินให้กับคุณนะครับ ได้ทั้ง BBCC token เพิ่ม ได้ทั้ง USDT เพิ่มนะครับ อะไรมันจะดีขนาดนี้ราคา APY สูงมากๆนะครับ 17.90% นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อที่ท่านจะไม่พลาดการสร้างรายได้ดีๆก่อนใคร แล้วพบกับผมใหม่โค้ช Boy Sarawut กับ BBCC Innovation Project สวัสดีครับ